gangnamclinic นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้ตอนก็รอเลเซอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นไง ไปค่ะ มันเป็นคนที่sensitive กับขน มากนะคะ ไม่เคยคิดจะโกนและตอนนี้เขาก็ ไม่เคยคิดจะโกน ไม่เคยคิดจะเอาออกนะคะ แต่วันนี้ก็คือต้องเอาออกอะบอกลา bye bye กันไปแล้วอะ ค่ะตอนนี้นะคะ ตอนก็กำลังจะแปะยาชานะคะ ตอนนี้ก็จะต้องโกนข้างล่างก่อนนะคะ โกนน้องออกไปก่อนนะคะ ก็ไม่เจ็บเลยนะคะ ที่นี่เขาก็จะโชว์นะคะว่าจะใช้ ใบมีดโกนนะคะ อันใหม่ ทุกครั้งนะคะ ย้ำว่าทุกครั้งไม่มีการมาใช้แบบ second hand นะคะ ไม่มีนะคะ no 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 นะจ๊ะพี่เขามือเบามากแล้วพนักงานที่นี่นะคะ พี่ๆเขาน่ารักมากนะคะกำลังโกนออก <laughs> มือก็มือเบามากนะคะแทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ พี่ๆเขาเพราะเราก็ไม่ได้โกนอะไรมาจากบ้านนี่ครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกตอนก็จะแปะยาชานะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะเป็นไงต่อไป ตอนนี้นะคะ พี่เขาก็กำลังมาร์กยาชาที่ก้นให้อยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เขาก็จะ โกนทั้งหน้าและก็ข้างหลังให้ด้วยค่ะ ข้างในข้างนอกทุกหลืบทุกซอกทุกมุมพี่เขาจัดให้หมดเลยค่ะคือดีงามพระรามแปดมา ตอนนี้ก็กำลังมาร์กยาชาอยู่ เพราะทำครั้งแรกของตะวันอ่ะก็เลยต้องมาร์กยาชานะสำหรับคนที่แบบว่าพี่ๆที่เขาทำบ่อยๆแล้ว ก็อาจจะไม่ต้องก็ได้แต่ตะวันแบบ กลัวเจ็บ อาจจะไม่เจ็บก็ได้ลองดูค่ะ รู้สึกเย็นๆมาร์กยาชาข้างหน้า มีความรู้สึกเย็นๆนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เย็นหมี <laughs> เย็นหมี อ่ะ เย็นมากเหมือนมีคนมาเปิดแอร์4 องศา <laughs> เหมือนมีคนมาเปิดแอร์4 องศาและจ่อที่จิมีแล้ว
เดี๋ยวออกให้นะ
ค่ะโอเคค่ะ
ไปก่อนนะคะ 50 นาทีนะคะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็แปะยาชาไว้ที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอยาชาออกฤทธิ์นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คงเป็นขั้นตอนเลเซอร์กันนะคะ คือชอบมากเลยเวลามาคลินิกกายปฏิบัติตัวปฏิบัติใจ คือดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้ง คือการที่เราจะมาเลเซอร์อย่างเงี้ยค่ะมันดีต่อการแว็กนะคะ แว็กมันเจ็บนะทุกคนแว็กเจ็บมาก แต่ที่นี่คือดูแลดีมาก คือข้างนอกข้างในแหวกแหวก แหวกแหวกแหวกอย่างเงี้ยเพื่อจะแบบว่าทำการคลีนนิ่งให้เราทำความสะอาดแควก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 โกนให้เราอย่างเงี้ยคือดีมากเลยอ่ะ เราก็มาเลเซอร์กันเลยนะคะ เดือนหนึ่งก็ครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ราคาที่นี่ก็อยู่ที่ 1,999 บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่โอเคเลยนะคะ ต่อการแว็ก Brazilian นะคะ มีแว็ก Brazilian แล้วก็ถ้าเป็นแว็ก bikini ก็จะถูกกว่านี้อีกนะ ไม่น่าเชื่อ ลองมาดู ค่าแปะยาชาที่นี่นะคะ อยู่ที่ 50 บาทนะคะ ตอนนี้ก็มาดูรีวิวนะ ดูจากรีวิวก็คือใครที่เข้ามาทำในคลินิกนี้บ้างคะ ก็คือมีดารานักร้อง ยูทูบเบอร์หลายคนมากมาที่ gangnamclinic นะคะ มาเลเซอร์ขน นะคะ แล้วก็คุณแม่มิวกี้เอ้ย แล้วก็แบบเราก็ดูรีวิวมาจากหลายท่านกันนะ เราก็เลยมานะจ๊ะ แล้วก็เราแอบดูมีแบบว่ามีคิวเทโอป้า
สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า
อย่างเงี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าเขาทำสาขา กังนัมเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือเปล่าคะ ตอนนี้ตะวันก็อยู่ที่ gangnamclinic นะคะ สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะจ๊ะ ก็อยู่ชั้น 11 นะคะ ก็ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างประมาณชั้น 6 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 9 เนี่ย คือจะมีคลินิกเสริมความงามเยอะมาก ซึ่งเราจะไม่เห็นเลย ซึ่งเราต้องขึ้นลิฟต์มาชั้น 11 เลยนะ อย่าแวะชั้นอื่นนะ ถ้าแวะชั้นอื่นอะ อาจจะโดนตบไปได้ ส่วนเครื่องที่เขาใช้เลเซอร์นะคะ เป็นเลเซอร์ที่ 2 ล้าน 5 2.5 ล้านบาทนะคะ ซึ่งเครื่องตัวนี้เทียบเท่ากับบ้าน คอนโด รถเบนซ์ เลยอะ แพงมาก ปังไม่ไหว ตอนนี้ก็รู้สึกแบบจิ๊ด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 แต่ก็ไม่เจ็บอะพอทนได้นะคะ แบบว่าก็เพิ่มลมไป ถ้ารู้สึกเจ็บจะมีบางจุดที่ innocent นิดนึงนะคะ ทุกคนก็ เพิ่มลมได้ มันก็ไม่รู้สึกแบบเจ็บแบบอ้าอย่างเงี้ยแบบเจ็บแบบติ๊ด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 เหมือนมีคนมาสะกิดผิวหนัง อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีกว่าถอนขน ดีกว่าแว็กอะดีกว่าแว็กเยอะโอเคนะ ตอนนี้ก็ความรู้สึกตอนนี้พี่เขาก็ให้หันหลังนะคะ เป็นการที่เกาขนตรงก้นนะคะใต้ร่องก้นอย่างเงี้ยออกนะคะ เย็นก้นนิดนึงค่ะ เหมือนมีคนเอาน้ำมาราดก้น ชอบเพลิน เพลินมาก นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ Tawan BABOJi ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนนะคะวันนี้ตะวันบาโบจีนะคะ ขอบ๊ายบายไว้ก่อนยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะว่าจะอยากให้ตะวันนะคะไปทำอะไรที่ไหนยังไง บอกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ